ช่อง 7 เอาใจสายบู๊ ส่งละครรีรันแอคชั่นดราม่า หุบพญาเสือ จากค่ายโก CPG เอนเตอร์เทนเมนต์กลับมาสร้างความมันให้กับแฟนละครอีกครั้ง การันตีความสนุกกับผลงานการกำกับของเอก รังสิโรจน์ นอกจากจะเป็นเจ้าของบทประพันธ์แล้ว ยังรับหน้าที่กำกับการแสดงด้วยตัวเอง นำแสดงโดย ออฟชนะพล ประกบคู่กับเกตพสิตา ร่วมด้วยน้ำระพีพัฒน์และกีฟสุพิชชา ก็ต้องมาดูกันว่ากลับมาลงจออีกครั้ง จะมาโกยเรตติ้งได้ดีหรือไม่ โดยจะเริ่มออกอากาศทุกวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา สองทุ่มสามสิบ เริ่มตอนแรก 23 ธันวาคมนี้ แฟนละครบู๊ห้ามพลาดนะครับ หากคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ